บทที่ 867 นี่ท่าน พ่อบ้านซุนแห่งตระกูลเหยา มีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นทันใด เขาจ้องมองนักดาบผู้ดุร้ายที่อยู่รอบตัวเขา ซึ่งดูเหมือนฝูงหมาป่า จากนั้นจึงมองไปที่ทูตของเผ่าเซิงหลานที่อยู่ข้างๆเขา สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปและเขาครางอยู่ในใจ ที่จริงแล้วเขาไม่ต้องการที่จะมาในครั้งนี้ ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องไร้สาระที่จะนำคนของเผ่าเซิงหลานมาที่วังดาบเพื่อจับกุมนักดาบ แต่ผู้นำได้สั่งให้เขาทำให้แน่ใจว่าคนของเผ่าเซิงหลานจะมาเยี่ยมเยียนในฐานะทูต จึงได้แต่กัดฟันและแสดงแววตาดุร้ายออกมา ท่านผู้นำสั่งให้จับโขงเสียงหลงและอีก4 คน อาจารย์ซือหม่าขมวดคิ้วขณะที่องครักษ์ชุดดำจากเผ่าเซิงหลาน แสดงสีหน้าเศร้าหมองออกมาเล็กน้อย เขาอมยิ้มนิดๆ และดวงตาของเขาก็เริ่มฉายแววแห่งความหวัง ครั้งนี้เขามาที่นี่กับทูตของเผ่า แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาคือการมาสังเกตตระกูลเหยา ตั้งแต่ต้นจนจบ เขาสังเกตการแสดงออกของผู้ฝึกฝนทุกคนในตระกูลเหยา ไม่เว้น แม้แต่คนเดียว และยังใช้วิธีการลับเพื่อตรวจสอบว่าพวกเขากำลังแสดงกิริยาโดยตั้งใจหรือไม่ ในขณะนี้ผู้ฝึกฝนตระกูลเหยาหลายสิบคนในจัตุรัสครางอย่างลับลับเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ แต่พวกเขาต้องออกไปภายใต้คำสั่งนี้ ดังนั้นระดับการฝึกฝนของพวกเขาจึงระเบิด และโมเมนตัมของพวกเขาก็พุ่งสูงขึ้น และพวกเขาเกือบจะพุ่งเข้าหาสวีชิงและคนอื่นๆแล้ว ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงกระทันหันกำลังจะเกิดขึ้น ก็มีเสียงเย็นๆดังขึ้นจากท้องฟ้า น่าอับอายจริงๆ ในขณะต่อมาพลังที่สั่นสะเทือนทั้งสวรรค์และแผ่นดินก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้าเหมือนคลื่นยักษ์ทำลายล้างทุกทิศทุกทาง ทั้งห้องโถงวินัยก็สั่นสะเทือนทันที และผู้ฝึกฝนทุกคนจากทุกทิศทางต่างก็อยู่ในความโกลาหล โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ฝึกฝนหลายสิบคนจากตระกูลเหยา พวกเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลย ราวกับว่าพวกเขาถูกภูเขาพันลูกทับ ทันใดนั้นก็มีร่างหนึ่งเดินลงมาจากท้องฟ้า ชายคนนี้คือชายชราที่มีเส้นด้ายนับพันที่เคลื่อนไหวอยู่ในดวงตาของเขา นี่คือการสำแดงของกุ้ยซูขั้นแรก เขาสวมชุดคลุมของผู้ถือดาบและขณะที่เขาก้าวลงมาท้องฟ้าด้านหลัง เขาก็บิดเบี้ยว และร่างลวงตาจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้น ไหลลงสู่ส่วนลึกของท้องฟ้า ทำให้วังผู้ถือดาบทั้งหมดสั่นสะเทือน ดูไปแล้วคงจะระดับกุ้ยซูขั้นสองด้วยซ้ำ ขณะที่เขาเดินก็เห็นภาพลวงตาของอวกาศที่แตกสลายทีละแห่งรอบตัวเขา ราวกับว่าโลกต่างๆถูกสร้างขึ้นโดยอัตโนมัติ รอบตัวเขา โลกเหล่านี้เปรียบเสมือนฟองอากาศที่ก่อตัวขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ และหายไปอีกครั้งแตกสลายในทันที อย่างไรก็ตามมีโลกไม่มากนักรอบๆชายชรา และเขาไม่ได้ก้าวเข้าสู่ระดับที่ 3 จริงๆ เราสามารถพูดได้เพียงว่าเขาได้ก้าวไปข้างหน้าครึ่งก้าวเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงมีพลังที่ประหลาดใจอย่างมาก เมื่อปรากฏตัวขึ้นวังดาบทั้งหมดก็เงียบลง สวีชิงจำได้ทันทีว่าอีกฝ่ายคือรองเจ้าวังดาบที่ปรากฏตัวเมื่อผู้ถือดาบสาบานตน คารวะท่านรอง อาจารย์ซือหม่าเป็นคนแรกที่กำหมัดและโค้งคำนับอย่างเคารพ สวีชิง โขงเสียงหลงและคนอื่นๆ ก็กำหมัดอย่างรวดเร็วเช่นกัน และในไม่ช้าผู้ถือดาบทุกคนในบริเวณนั้นก็เข้ามาแสดงความเคารพ คารวะท่านรอง รองเจ้าวังดาบมีสีหน้าว่างเปล่า เขาจ้องมองพ่อบ้านซุนจากตระกูลเหยาอย่างเย็นชา ซึ่งสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก และพูดจาอย่างไม่ใส่ใจ ออกไป พ่อบ้านซุนตัวสั่นและอยากจะพูดแต่ไม่กล้า เขาทำได้เพียงโค้งคำนับต่อองครักษ์ที่สวมชุดดำของเผ่าเซิงหลาน จากนั้นก็จากไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับผู้ฝึกฝนตระกูลเหยาที่กำลังตัวสั่น รองเจ้าวังดาบไม่สนใจตระกูลเหยาและมองไปที่เผ่าเซิงหลานอย่างเย็นชา ส่วนเจ้าก็เป็นทูตดังนั้น ฉันจะให้เวลาหนึ่งก้านธูปเพื่อหนี นี่เป็นสัญลักษณ์แห่งมารยาทของมนุษย์ แต่ถ้าเจ้าไม่สามารถหนีกลับเซิงหลานได้ภายในหนึ่งก้านธูปฉันจะฆ่าเจ้า การแสดงออกขององครักษ์ชุดดำของเผ่าเซิงหลานเปลี่ยนไป และเขาก็บินออกไปทันทีมุ่งตรงไปที่อาเร teleport ในระยะไกล หลังจากทำสิ่งทั้งหมดนี้แล้วรองเจ้าวังดาบก็มองไปที่สวีชิงและคนอื่นๆ แล้วก็หัวเราะเยาะอย่างเย็นชา พวกเจ้าช่างกล้าหาญจริงๆ ตามคำสั่งของประมุขวังข้าจะเจ้าลงโทษพวกเจ้าทั้ง5คนและคุมขังไว้ในคุก1 เดือน ซือหม่าเจ้าพาพวกเขาไปที่คุกเองเถอะ สวีชิงก้มหัวลงซานเหอจือและคนอื่นๆ ถอนหายใจและก้มหัวลงเช่นกัน อย่างไรก็ตามโขงเสียงหลงไม่ได้ สั่นสะท้าน เขาเพียงแค่กลัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับปรมาจารย์วัง ตอนนี้เขากำลังอารมณ์เสียเห็นได้ชัดว่า หลังจากเขาหลบเลี่ยงมาเป็นเวลานาน เขาก็ยังไม่สามารถหลบหนีจากหายนะของการถูกจองจำได้ รับคำสั่ง อาจารย์ซือหม่ามีท่าทางเคร่งขรึม และพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังเมื่อได้ยินเช่นนี้ แน่นอนว่าเขาได้ยินมาว่าผู้คุมที่นี่มีหน้าที่แค่คุ้มกันในกรณีที่เผ่าเซิงหลาน หรือตระกูลเหยาเคลื่อนไหวบางอย่าง ไปให้พ้นอย่าส่งเสียงดังและจำไว้ว่าพวกเจ้าคือผู้ถือดาบ หลังจากที่รองเจ้าวังดาบพูดจบ เขาก็ออกไปด้วยใบหน้าเย็นชา อาจารย์ซือหม่าเงยหน้าขึ้นมองโขงเสียงหลงและคนอื่นๆ จากนั้นก็เดินเข้าไปหลังจากมองพวกเขาทีละคน แล้วสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นสวีชิงและเขาพูดช้าๆ อันดับแรกและสำคัญที่สุด ฉันเป็นผู้ดูแลวังดาบและรองลงมาก็เป็นผู้ฝึกฝนของนิกายไทซือเซียน คนนอกจำเป็นต้องไตร่ตรองคำพูดของอาจารย์ซือหม่าเสียก่อน จึงจะเข้าใจความหมายที่อยู่เบื้องหลังคำพูดเหล่านั้นได้ แต่เนื่องจากเป็นผู้เกี่ยวข้องสวีชิงจึงเข้าใจทันที ดังนั้นเขาจึงกำหมัดและโค้งคำนับ แต่เขาก็ยังไม่เชื่ออย่างเต็มหัวใจ และจำเป็นต้องตรวจสอบมันอีกครั้ง ไปกันเถอะฉันจะพาเจ้าไปที่คุก อาจารย์ซือหม่าเดินไปข้างหน้า โขงเสียงหลงถอนหายใจใส่สวีชิงขณะที่ซานเหอจือและหวังเฉินกระพริบตาขยับเข้าไปใกล้สวีชิงและพูดด้วยเสียงต่ำ สวีชิงที่นั่นเป็นถิ่นเจ้างั้นทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว สวีชิงพยักหน้าเงียบๆและทุกคนก็ถอนหายใจและเดินตามอาจารย์ซือหม่าออกจากวังดาบ เมื่อพวกเขามุ่งหน้าไปยังเรือนจำมีอาคารแท่นบูชาวงกลมอยู่ตรงใจกลางเขต แท่นบูชานี้ใหญ่โตมากแต่ตรงกลางว่างเปล่า บทที่ 868 ภายในมีห้องโถงหลัก3ห้องโดยแบ่งเป็นสีดำสีแดงและสีขาวตามลำดับนอกจากนี้ยังมีห้องโถงด้านข้างอีกมากมายโดยรอบอาคารสูงตระหง่านและศาลาทรงสง่างาม หลังคาของพระราชวังหลักทั้ง3แห่งปูด้วยกระเบื้องหลากสีสันทำให้มีรูปลักษณ์ที่แปลกตาและไม่เหมือนใคร สถานที่นี้ดูแปลกๆดูเหมือนจะมีอยู่ในแท่นบูชาแต่จริงๆแล้วไม่มีอยู่จริง เพราะเมื่อยืนอยู่ในพระราชวังนี้และมองออกไปภายนอกสิ่งที่เห็นก็ไม่ใช่เมืองหลวงของมณฑลหากแต่เป็นความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ทุกหนทุกแห่งไม่มีอะไรเลยมีเพียงกลุ่มพระราชวังนี้เท่านั้นที่มีอยู่ ขณะนี้มีผู้คนอยู่ในวังสีขาว3คน คน2คนกำลังนั่งเล่นหมากรุกตรงข้ามกันและอีกคนยืนอยู่ตรงกลางจ้องมองกระดานหมากรุก บุคคลที่กำลังเล่นหมากรุกคือเจ้านายวังและมีนักวิชาการวัยกลางคนที่สวมชุดผ้าไหมนั่งอยู่ตรงข้ามเขา ชายคนนี้มีผิวซีดและมีความเป็นผู้หญิงเล็กน้อยตอนนี้เขากำลังยิ้มในขณะที่หยิบหมากรุกสีดำขึ้นมาแล้ววางลงบนกระดานหมากรุกและเขายังจิ้มหมากรุกด้วยนิ้วของเขาอีกด้วย ท่านเจ้าวังท่านโจมตีหนักเกินไปจนกลายเป็นมังกรโดยไม่ได้ตั้งใจและบินไปที่ขอบฟ้าและไม่สามารถเอากลับมาได้ สิ่งที่ท่านรองวังดาบพูดเมื่อกี้เป็นความจริงปรมาจารย์เจ้าวังดาบมองไปที่กระดานหมากรุกแล้วพูดอย่างสบายๆพูดอะไรนะนักวิชาการในชุดผ้าไหมถามด้วยรอยยิ้ม เขาบอกว่าจะตบหัวมารดาของท่านทิม เจ้าวังไม่มีท่าทีแสดงออกบนใบหน้าของเขา เขามองขึ้นมาและจ้องมองนักวิชาการที่สวมชุดผ้าไหม นักปราชญ์ผู้สวมชุดผ้าไหมผู้นี้คือหัวหน้าตระกูลเหยาของรุ่นนี้เหยาเทียนหยาน เขาไม่ได้โกรธเมื่อได้ยินเช่นนั้นแต่กลับยิ้มแทนจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นและโค้งคำนับให้กับคนที่กำลังดูพวกเขาเล่นหมากรุก ท่านเจ้าเมืองเกมหมากรุกจบแล้วไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้วเผ่าเซิงหลานได้มาเยือนและทูตของพวกเขาก็มาด้วยฉันต้องขอตัวไปรับพวกเขาก่อน หลังจากพูดจบเหยาเทียนหยานก็ออกไปหลังของเขา ดูหม่นหมองเล็กน้อยในความมืด เผยให้เห็นถึงความเหงาเล็กน้อย คนที่กำลังดูหมากรุกอยู่คือชายชราที่สวมชุดผ้าลินินเนื้อหยาบ เขาดูเรียบง่ายและมีสีหน้าอ่อนโยน ไม่แสดงอาการข่มขู่หรือแสดงอารมณ์ใดๆ เขาอมยิ้มและพยักหน้าเมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าว เขาเป็นผู้ปกครองเมืองเฟิงไห่ ท่านเจ้าเมืองฉันยังไม่ไว้วางใจเขา เมื่อมองดูเจ้าบ้านตระกูลเหยาที่กำลังจากไป เจ้าวังดาบก็พูดอย่างใจเย็น พี่เหลียงซิ่วผู้ครองเมืองประจำมณฑลยิ้ม และนั่งตรงข้ามกับเจ้าวัง เขากวาดกระดานหมากรุกไปพลางพูดเบาๆ ฉันรู้ว่าท่านเก่งเหมือนมังกรและตั้งใจจัดเกมหมากรุก เพื่อเตือนเหยาเทียนหยานไม่ให้ปล่อยให้ของปลอมกลายเป็นจริง แต่สุดท้ายท่านก็กลายเป็นมังกร แต่ท่านเก่งในการฆ่าผู้แข็งแกร่ง และพี่เทียนหยานก็เก่งในการสร้างพันธมิตร เราอยู่ในสถานการณ์ที่เราเหมือนน้ำกับไฟ นี่คือแผนลับ สุดยอดที่เราสามคนวางแผนร่วมกันเมื่อครั้งนั้น หลายปีที่ผ่านมาคนนอกได้ตำหนิตระกูลเหยาว่า พวกเขาไร้ยางอายโง่เขลา เป็นคนทรยศ และแต่งงานกับคนนอกพวกเขาหยิ่งยโส และชอบออกคำสั่ง ทั้งครอบครัวแย่ยิ่งกว่าหมูและหมาเสียอีก มีเพียงไม่กี่คนในตระกูลเหยาที่รู้เกี่ยวกับแผนนี้ แม้ว่าพวกเขาจะรู้พวกเขาก็ไม่สามารถบอกใครได้ และทำได้แค่อดทนเท่านั้น เหยาเทียนหยาน ชายผู้มีความสามารถและโรแมนติกผู้โด่งดังในเมืองหลวงของจักรพรรดิในอดีตเขาเกิดมาด้วยบุคลิกที่ภูมิใจและโดดเด่น แต่ตอนนี้เขากลับยอมแบกรับชื่อเสียงที่เสียหาย เขากำลังทุกข์ทรมานมากกว่าท่านเสียอีก ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความไร้ความสามารถของฉัน มณฑลเฟิงไห่ที่สั่นคลอน และการเสื่อมถอยของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ฉันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องจัดการกับสถานการณ์นี้ ปรมาจารย์แห่งวังดาบนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็มองขึ้นไปในระยะไกลและเปล่งเสียงเบาๆออกมา ท่านไม่จำเป็นต้องดูถูกตัวเอง เจ้าเมืองหากไม่ใช่ เพราะการทำงานหนักของท่าน มณฑลเฟิงไห่ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ และตั้งอยู่ในพื้นที่เผ่าอื่นๆ ป่านนี้คงจะถูกเผ่าอื่นๆ กลืนกินไปนานแล้ว ฉันเข้าใจสิ่งที่ท่านพูดฉันรู้ว่าชีวิตของเขายากลำบากกว่าของฉัน และฉันก็รู้ถึงการเสียสละของเขา แต่ฉันกังวลว่าคนบางคนในตระกูลเหยาจะกลายเป็นกลุ่มคนที่เย่อหยิ่งจริงๆ แม้ว่าผู้นำจะมีหัวใจมนุษย์ แต่เขาก็ไม่อาจหันหลังกลับและลืมเจตนาเดิมของตน เช่นเดียวกับอดีตผู้นำเผ่าเซิงหลาน เจ้าเมืองนิ่งเงียบไปนานจากนั้นจึงพูดเบาๆ แม้แต่ท่านในฐานะคนในก็ยังมีข้อสงสัย ซึ่งก็หมายความว่าเขาไม่ได้อยู่ไกลจากการปกปิดความจริงจากเผ่าเซิงหลานอย่างสมบูรณ์ ในขณะนี้เวลาพลบค่ำผ่านไปแล้ว และท้องฟ้าก็มืดลง แต่โชคดีที่พระจันทร์สว่างอยู่บนท้องฟ้า และแสงจันทร์สาดส่องลงมายังโลก และยังสาดส่องไปที่ภายนอกหลุมลึกของคุกอีกด้วย หลังจากที่สวีชิงและกลุ่มของเขามาที่นี่แล้ว อาจารย์ซือหม่าก็จากไป โขงเสียงหลงมองไปที่เรือนจำที่คุ้นเคยและถอนหายใจ ซานหอจือและคนอื่นๆก็ก้มหน้าด้วยความสิ้นหวังเช่นกัน มีเพียงสวีชิงเท่านั้นที่เดินไปข้างหน้าและทักทายผู้คุมเรือนจำที่เข้ามารับช่วงต่อ เขาจ้องมองพวกเขาด้วยใบหน้าเย็นชาและมอบซาน เหอจือและคนอื่นๆให้กับเขาคนอื่นๆใส่โซ่ตรวนไว้ แต่ที่นี่ ไม่มีอะไรเลย แม้แต่ผู้คุมที่คุ้นเคยก็ยังให้สวีชิงตีตรวนเองและขอให้เขาช่วย ดังนั้นสวีชิงจึงใส่ตรวนใส่โขงเสียงหลงด้วยตัวเอง มันแตกต่างจริงๆ โขงเสียงหลงและคนอื่นๆเฝ้าดูฉากนี้อย่างกระตือรือร้น และสังเกตเห็นว่าผู้คุมเหล่านี้มีรอยยิ้มบนใบหน้าเมื่อพวกเขาพูดคุยกับสวีชิง ดูเหมือนว่าคนเหล่านี้เป็นคนในกลุ่มของเขาเอง และไม่ได้ชักสีหน้าใส่พวกเขาเลย ทุกคนก็เลยอิจฉากันไป เหล่าหลี่ก็อยู่ในบรรดาผู้คุมด้วย หลังจากมองไปที่โขงเสียงหลงและคนอื่นๆแล้ว เขาก็พูดกับสวีชิงด้วยเสียงที่เบา วันนี้ฉันได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นนอกห้องวินัยมา ไปกันเถอะห้องขังพร้อมแล้ว ขณะที่เหล่าหลี่พูดเขาก็ส่งสายตาให้สวีชิงและนำทาง ทันใดนั้นสวีชิงและกลุ่มของเขาอีก4คนเข้าไปในคุก ตลอดทางไปจนถึงแดน10ทันทีที่เขาผลักประตูห้องขังเปิดออก สวีชิงก็เห็นแผนผังภายในและยิ้มเล็กน้อย แม้ว่าเขต10แห่งนี้ยังคงเป็นเรือนจำอยู่ แต่ก็มีเหมาไถอยู่ถึง30ไหรวมทั้งอาหารจำนวนมากที่ต้องซื้อด้วยหินอาถรรพ์จากภายนอก พวกเขายังได้ปรับปรุงกรงพิเศษอีก5กรง ซึ่งมีเบาะรองนั่งสำหรับนั่งขัดสมาธิด้วย แม้ว่ามันยังคงเรียบง่าย แต่มันก็ยังดีกว่าพวกนักโทษเหล่านั้นมาก โขงเสียงหลงและคนอื่นๆก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นเช่นกัน หลังจากเห็นสิ่งนี้และมองไปที่ผู้คุมเรือนจำด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึม เหล่าหลี่พูดอย่างใจเย็น พวกเราได้ยินเรื่องของเจ้าแล้วเจ้าถูกลงโทษและถูกจำคุกในฐานะผู้คุมเราต้องทำตามหน้าที่ แต่ในฐานะผู้ถือดาบ พวกเราทุกคนคิดว่าเจ้าทำหน้าที่ได้ดีและเป็นการถูกต้องที่จะฆ่า พวกเจ้าควรจะปฏิบัติต่อที่นี่เหมือนเป็นบ้านของพวกเจ้าเอง พักผ่อนที่นี่สักเดือน ถ้าอยากได้อะไรก็บอกสวีชิงสำหรับสวีชิงแดน1 3 2ของเจ้าจะทิ้งให้ใครเฝ้าไม่ได้นะ เจ้าเปิดประตูห้องขังเองได้อย่าลืมล่ะ อยู่ที่นี่คุ้มแน่นอน หลังจากพูดเช่นนั้นเหล่าหลี่และคนอื่นๆก็มองไปที่สวีชิงและทุกคนด้วยสีหน้าจริงจัง ในที่สุดเราก็ต้องพูดอีกครั้ง พวกเจ้าฆ่าได้ดี หลังจากพูดจบผู้คุมทุกคนก็หยิบดาบออกมาและทำท่าทางเคารพด้วยท่าถือดาบต่อสวีชิงและคนอื่นๆ เมื่อเสร็จพิธีผู้คุมก็หันหลังแล้วออกไป แดน10สงบลงทันที สวีชิงเดินไปที่ไหเหล้าอย่างเงียบๆ และเมื่อเขาโบกมือไหทั้งสี่ก็บินไปหาทั้งสี่คน หลังจากที่พวกเขาแต่ละคนคว้าคนละหนึ่ง พวกเขาก็มองหน้ากันและหัวเราะ มามาดื่ม เสียงหัวเราะของเผ่าเซิงหลานดังขึ้นเรื่อยๆ เขาหยิบมันขึ้นมาและดื่มอึกใหญ่ สวีชิงยังหัวเราะและจิบคำใหญ่ จากนั้นเขาก็ช่วยทุกคนถอดโซ่ตรวน โซ่ตรวนเหล่านี้จำเป็นเฉพาะข้างนอกเท่านั้น แต่ที่นี่ไม่จำเป็น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และคนทั้ง5คนถูกขังรวมกันราวกับว่า พวกเขาได้กลับไปในวันที่พวกเขากำลังนอนอยู่บนหญ้าอย่างมีความสุข หลังจากสังหารองครักษ์ชุดดำของเผ่าเซิงหลาน พวกเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าต่อกันแล้ว พวกเขาจึงมีเรื่องพูดคุยกันมากมาย ซานหอจือและหวังเฉินมักทะเลาะกันบ่อยครั้ง เย่หลิงอยู่กับโขงเสียงหลงทั้งวัน แม้แต่คนตาบอดก็ยังสัมผัสได้ว่าเธอชอบโขงเสียงหลง ในส่วนของสวีชิงเขาจะเดินออกจากห้องขังเป็นครั้งคราวและไปตรวจสอบแดน132 ยกเว้นแต่ว่าเขาไม่สามารถออกจากคุกและไม่สามารถไปปฏิบัติภารกิจได้ ทุกอย่างก็เหมือนเดิม และสวีชิงก็สงบทุกครั้งที่เขาออกจากแดน10ในฐานะผู้พิทักษ์แดน132เขาไม่สามารถเพิกเฉยได้ เพราะนั่นจะเป็นการละเลยหน้าที่ สวีชิงรู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำสิ่งที่เรียกว่าการละทิ้งหน้าที่ได้โดยเด็ดขาด เวลาผ่านไปเร็วมากครึ่งเดือนแล้ว สำหรับชาวบ้านทั่วไปการถูกจองจำครึ่งเดือนอาจจะน่าเบื่อ แต่สำหรับผู้ฝึกฝนการอยู่สันโดษอาจยาวนานกว่านี้ โดยเฉพาะเมื่อมีเหมาไถและเนื้อสัตว์พูดคุยหัวเราะกันเป็นครั้งคราว ชีวิตก็ถือว่าน่าพอใจเลยทีเดียว จนกระทั่งวันนี้เมื่อสวีชิงกลับมาจากที่ทำงานเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติทันทีที่เขาเข้าสู่แดน10วันนี้แดน10เงียบสงบมาก